สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ วันนี้พาทุกท่านพบกับการรีวิวสินค้าจากร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เช่นเคยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วย และถ้าหากท่านไม่อยากพลาดในคลิปวิดีโอใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆรับชมได้ก่อนใครก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งมาด้วยนะครับ วันนี้พาชมเป็น Power Amp Class H ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ขนาด 3U ลึกประมาณ 19 นิ้วนะครับ น้ำหนักประมาณ 67 กิโลกรัม SOUNDSTANDARD CA20 นะครับ ตัวนี้ 1,350 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ ข้างละ 1,350 วัตต์ที่ 8 โอห์ม 4 โอห์มได้ข้างละ 1,950 วัตต์นะครับ ตัวนี้วัตต์ 2 โอห์มจำไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เข้า Google Map พิมพ์ เอ้ย เข้า Google พิมพ์คำว่า SOUNDSTANDARD CA20 แล้วจะเจอสเปคโดยละเอียดของเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้สภาพ นะครับโดยรวมคือสวยนะครับ นี่สภาพโดยรวมนะครับ สวยนะครับ ข้างในเรียบร้อยดี ดูแล้วน่าจะยังเดิมอยู่นะครับ ข้างในนะครับ สวยๆ ดูด้วยกันนะครับ ดูเอาตามนี้เลยนะครับ ผมดูแล้วก็เรียบร้อยดีนะครับ น่าจะยังเดิมๆนะครับหม้อแปลงลูกใหญ่นะครับหม้อแปลงซีคอเอ้ยเทอร์ลอยนะครับหม้อแปลงเทอร์ลอย ลูกบักใหญ่เริ่มเทิมแบบนี้นะครับ capa 8 ลูก ลูกละ 22,000 ไมโคร นะครับลูกละ 22,000 ไมโครทรานซิสเตอร์ ตามมาตรฐาน Class H นะครับข้างละประมาณ 7 คู่นะครับข้างละประมาณ 7 คู่นะครับนี่ sink ฟันปลาหนาๆนะครับนี่ sink นะครับความหนาของ sink นี่นะครับ sink ฟันปลาหนาๆพัดลมซ้ายขวา ด้านหลังนะครับ ด้านหลังช่องต่อสัญญาณ Input มีมาให้เป็นแบบ XLR นะครับแล้วก็ต่อลิงก์ตัวลิงก์ก็เป็น XLR เหมือนกันนะครับช่องต่อสายลำโพงมีทั้งขั้วดำแดงให้ใช้งานแล้วก็เป็น speakon นะครับ speakon มีมา 3 ช่องนะครับให้เรา ใช้บนกับล่างนะครับ ตัวกลางเราใช้ในกรณีที่เราปรับสวิตช์โหมดมาที่โหมด bridge นะครับเราถึงได้ใช้ตัวกลางเนาะถ้าเราใช้โหมด parallel หรือว่าโหมดสตูดิโอเราก็ใช้บนกับล่างแบบนี้นะครับในกรณีของ speakon ขั้วดำแดงก็ใช้งานปกตินะครับ แดงบวกดำลบไป สภาพด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับพาชมรอบเครื่อง ไส้ใน ตามนี้นะครับ ปกติ power amp เราก็เน้นไส้ในเนาะเราชมไส้ในเป็นหลักนะครับ ดูไส้ในเนาะ ตัวนี้ไส้ในแน่นปึกเลยนะครับหม้อแปลงลูกใหญ่น้ำหนัก 37 กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับแรงแน่นอน 18 นิ้วข้างละ 3 เล่นได้นะครับ ถ้าเป็นโครงปั๊มเนี่ยข้างละ 4 เล่นได้สบายเลยนะครับ โครงปั๊มก็จำพวกดอกไอ ดอกคานี้ มรกตตัวเขียวนะครับ ตัวเดิมเนาะที่เป็นโครงปั๊มดอก PCM ดอก IMF ดอกโอบอ้อม ดอก อะไรอีกอะดอกโอบอ้อมดอกแอคคอร์ดนะครับดอกพวกนี้นะครับก็คือดอกเขาเรียกว่าดอกโครงปั๊มนะครับข้างละ4เล่นได้สบายเลยนะครับสำหรับดอกพวกนี้นะครับนะ ประมาณนี้นะครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคพาชมกันทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับด้านหน้านะครับด้านหลังด้านข้างนะครับแล้วก็ไส้ในนะครับทีนี้ก็มาลองเสียงกัน ตัวนี้เวลาเปิดปิดจะกดตัวนี้นะครับปุ่มเปิดปิดนะครับกดค้างนะครับจะกดค้างเวลาเปิดก็กดค้างเวลาจะปิดก็ต้องกดค้างนะครับนี่ปุ๊บกดค้างไว้นะ นี่ติดแล้วนะครับก็ปล่อยได้ รอไฟแดงนะครับรอไฟแดงหายไปนะครับได้ยินเสียงก็แก๊กอยู่นะครับรอไฟแดงหายไปก็คือเครื่องพร้อมทำงาน พัดลมซ้ายขวาตัวใหญ่หมุนปกตินะครับ นี่หลอดไฟติดหมดนะครับหลอดไฟติดหมดนี่ไฟแดงหายไปแล้วนะครับจะเหลือแต่ไฟออนนะครับสีน้ำเงินแบบนี้นะครับก็คือหมายถึงว่าเครื่องพร้อมทำงานแล้วนะครับเวลาเราเปิดเพลงก็จะมีไฟตัวนี้ขึ้นนะครับนี่ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับเมื่อไฟขึ้นแดงนั่นหมายถึงว่า หยุดแล้วนะครับต้องหยุดเร่งแล้วนะครับความดังได้ประมาณนี้นะครับถ้ามันแดงแล้วเรายังฝืนเร่งต่อนะ power ทุกตัวนะครับจะมีไฟสีแดงนะครับจะมีไฟสีแดงไฟคลิปแบบนี้นะครับนั่นก็คือความสามารถของ power แต่ละตัวถามว่า power แต่ละตัวตัวไหนขับ18ได้ไม่ได้นะครับมันได้ทุกตัวนะครับเริ่มตั้งแต่ตัวละ900 บาทนะครับขับได้หมดเลยนะครับ แต่ว่ามันจะขับได้แค่ไหนคุณภาพขึ้นอยู่กับราคาแน่นอนนะครับพวกเราชาวเครื่องเสียงเล่นเครื่องเสียงย่อมรู้ดีนะครับ เล่นเครื่องเสียงย่อมรู้ดี power ทุกตัวจะมีไฟแดงไฟคลิปมาให้ตัวละ900มาขับปุ๊บนะครับเร่งนะครับเสียงมันจะยังไม่เท่าไหร่หรอกนะครับมันจะเป็นไฟแดงนั่นหมายถึงว่าตัวละ900ทำงานได้เต็มความสามารถแล้ว เราเอาตัวละ 4,000 มาขับดูนะครับก็จะมีเสียงตึ้มตึ้มโอ้ก็ถือว่าน่าฟังอยู่นะครับพวกตัวละ 4,000 มือ2เนาะก็ถือว่าน่าฟังอยู่นะครับก็ตึ้มตึ้มพอเร่งไปถึงไฟแดงตึ้ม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 ก็อ่ะแสดงว่าตัวละ 4,000 ทำได้แค่นี้นะครับเรามาซื้อตัวละหมื่นไปใช้นะครับตัวละหมื่นก็มีไฟแดงเหมือนกันเราจะสังเกตว่าเราจะเปิด18 นิ้วนะครับ หมุนขึ้นมันจะตึ้ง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 นะครับเสียงจะดังได้แน่นมากนะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นตัวละหมื่นนะครับ เร่งจนถึงแดงนะครับดอกบางดอกเร่งถึงแดงไม่ได้นะครับดอกเพี้ยนแล้วนะครับอันนี้คือคุณภาพตามราคานะครับ เห็นหลายคนชอบถามมาว่าขับ18ได้ไหมขับ18ได้ไหมขับได้ตั้งแต่ตัวละ900ขึ้นไปนะครับแต่เหมือนที่ผมบอกเลยนะครับ power แต่ละตัวจะมีไฟแดง แบบนี้นะครับจะมีไฟแดงนะครับอาจจะเป็นแถววิ่งยาวๆแล้วก็เป็นไฟแดงอยู่ข้างบนนะครับนั่นก็คือคำว่าแดงก็คือแดงนั่นแหละนะครับไฟแดงความหมายก็คือเต็มที่ของ power ตัวนั้นแล้วนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นถ้าตัวละ 4-5 พันขับ18 นิ้วได้เต็มที่นะครับได้เต็มที่ของดอกโหดๆเราใช้ดอกโหดๆแม่เหล็ก2ก้อนสไปเดอร์2ชั้น3ชั้นไว้5ไว้6เนี่ย ใช้ตัวละ 5,000 6,000 ถ้ามันขับอิ่มตัวละ 2-3 หมื่นก็คงไม่ได้ขายนะครับ คุณภาพตามราคาเนาะความแรงตามราคานะครับ power ทุกตัวมีไฟแดงสังเกตง่ายๆเลยนะครับซื้อไปใช้เดี๋ยวก็รู้เองนะครับ แต่ว่า 18 นิ้วก็แนะนำสักตัวละ 6-7 พันขึ้นไปเนาะเอาไปขับเสียงก็จะแน่นน่าฟังนะครับอ่ะมาฟังตัวนี้ 10,800 บาทแรงแน่นอนนะครับ อย่างตัวนี้นะครับตอนเป็นของใหม่เขาก็ราคาสูงเหมือนกันนะตอนเป็นของใหม่นะครับตัวนี้ก็น่าจะประมาณ16,000 17,000นะครับวันนี้เป็นมือสองก็ขาย 10,800นะครับ 10,800 บาทนะครับ ดอกที่ผมทดสอบวันนี้ก็เป็นดอกโครงหล่อนะครับคานิโครงหล่อ 1,000 วัตต์นะครับก็ยังไม่แดงนะครับยังไม่แดงถ้าเล่นแดงกว่าดอกรับไม่ไหวนะครับเดี๋ยวจะเกิดการเสียหายนะครับดอกอาจจะขาดนะครับเราฟังเสียงเนาะเราฟังมานานเล่นมานานนะครับได้ฟังมานานเราก็จะรู้ว่าดอกมันถึงขีดจำกัดแค่ไหนนะครับเสียงดอกนะครับเสียงดอกที่ออกมา จากลำโพงนะครับเราก็ฟังได้ว่ามัน ดอกถึงขีดจำกัดแล้วนะครับแต่ power ยังเร่งไปได้อีกนะครับอันนี้ก็คือความสามารถของ power นะครับคือความสามารถของ power เนาะ ดอกก็เป็นดอกง่ายๆนะครับดอก สไปเดอร์2ชั้นนะครับดอกเป็นดอกที่ ช่วงชักไม่ค่อย เยอะเท่าไหร่นะครับก็จะสุดเร็วนะครับแต่ว่าก็จะมีความนุ่มนวลนะครับมีความนุ่มนวลสำหรับดอกที่ผมใช้ทดสอบบ่อยๆอยู่ในตู้นี้นะครับก็ถือว่า ทดสอบได้ดีนะครับรองรับ power ได้กำลังสูงๆเหมือนกันนะครับอ่ะ ตัวนี้ทดสอบให้ชมแล้ววันนี้ก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับมอบกันไปนะครับเวลา สำหรับมือใหม่นะครับเวลาหาซื้อแอมเนาะท่านก็ดูเงินในกระเป๋าแล้วกันนะครับอยากได้ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวขนาดไหนนะครับบางทีตัวเล็กๆก็ราคาก็สูงก็มีเนื่องจากเขาเป็น power คุณภาพสูงนะครับแต่ว่าเขาตัวไม่ใหญ่นะครับเขาตัวเล็กๆนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ 10,800 บาทส่งให้ฟรีแบบโอน SOUNDSTANDARD CA20 สนใจติดต่อ 1232278 ร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโอ สนใจก็ยังไงก็ติดต่อทักทายกันเข้ามานะครับถ้าเก็บปลายทางก็เพิ่ม400อ่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นสำหรับคลิปนี้จากลากันไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ